คุณผู้ชมครับเมืองทองทีวีของเรามีช็อต Behind the Scene ของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์และโค้ชดานโญ่เซียก้ามาฝากนะครับ ทั้งคู่เคยลงสนามคู่กันมาหลายต่อหลายปีให้กับทีมเมืองทองนะฮะ แต่ปัจจุบันนี้ก็ผันตัวเองมาเป็นสตาฟโค้ชนะครับ ดานโญ่นี่เข้ามาเป็นสตาฟโค้ชตั้งแต่ยุคของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ส่วนพี่ตองกวินตอนนี้ก็ยังเป็นโค้ชและก็ผู้เล่น ระหว่างการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บด้วยนะครับ แต่เมื่อทั้งคู่ต้องโคจรมาเจอกัน และที่สำคัญเป็น roommate นอนห้องเดียวกันด้วยเวลาออกไปเป็นเกมเยือนนะฮะ ความฮาจึงบังเกิดนะครับ เดี๋ยวตามมาดูคอนเทนต์ของดานโญ่เซียก้าและพี่ตองกวินกันดีกว่านะครับ เริ่มต้นจากการแกล้งพี่ดานโญ่กันก่อนนะฮะ โดยการเอาเสื้อสตาฟของดานโญ่เนี่ยไปซ่อนนะครับ เจ้าตัวใส่เสื้อมาผิดสีนะฮะ สตาฟต้องใส่สีแดงนะครับ แต่เจ้าตัวใส่มาผิดสีครับ
เสื้ออยู่ไหนอีก อะไรนะ
หนู
โอ้แม่งแกล้งกูเลยเหรอ
พี่โฟ
เสื้ออยู่ไหนวะ
พี่โฟหนูหนูแพ้
เขามีเสื้อกูอยู่ไหนวะ
เสื้ออะไรนะ
เอา
เสื้ออะไร
นอนยังได้เมื่อกี้เนี่ย มึงแกล้งกูวะไอ้เหี้ย
เสื้ออยู่ไหนล่ะ
เสื้อหายเหรอ
เอ้า
นั่งอยู่ตรงนี้
เอ้า ถ้ามึงแกล้งกูนะเดี๋ยวมึงโดนกู ไม่เชื่อหรอ
ไม่มี
ตกข้างล่างหรือเปล่า เออไม่มีก็ไม่ต้องมีเลย
และต้องบอกว่า skill ภาษาไทยของดานโญ่เซียก้านี่คล่องแคล่วมากเลยนะครับ สามารถที่จะอำนักบอลภายในทีมได้นะฮะ โดยเฉพาะการอำพี่บอสชยพลสับมานะครับ ยิงประตูได้ หนึ่ง ประตูนี่ถึงกับแอคกันเลยทีเดียวนะครับ
ดานโญ่ ได้เอาบัตรประชาชนมาไหม
ออกมาครับ
เฮ้ยเป็นคนไทยด้วยอ่ะ
แล้ว
เป็นคนไทย บอกว่าเล่นถามอย่างนี้แล้วจะให้ตอบยังไง
นี่ นี่
ไหน ทำไมอ่ะ
แมตช์ล่าสุดแม่งยิงข้าว
เออแล้ว
แม่งแอคชิบหายเลย
แอคชิบหาย
โอ้โห แม่มึงจะแอคทำไมวะแม่โจบแม่โจบ
แล้วเล่นอย่างนี้จบแล้ว
ตอนนี้แม่มาซ้อมบอลแม่ไม่ฟังใครแล้วแอคแอคด้วย
เกินไป
แค่ลูกเดียวนะถ้ามึงยิงหลายลูกไอ้เหี้ยเราจะรอดเหรอ เออ
ซ้อมยิงทุกวัน
ยิงข้าวว่าไม่รู้ว่า ยิงข้าววะ
ไม่ค่อยเข้า
อยู่แล้วเออเห็นไหม
เก็บไว้ยิงตอนแข่งเข้าตอนแข่ง
เขามีเขามีดักโน่เป็นไอดอลไง
จริงดิ
จริงจริงเขาทุกวันนี้เขายิงพวกเขาคิดถึงดักโน่คนเดียวเลย เรื่องเจ้าชู้อ่ะ
อ่า
ไม่ได้อัดใช่ไหม
<laughs> อาจดี
นิสัยมึงอะอยู่ในคนอื่นเลยนะมึงอะ
เออ
ก็ไอ ไอมียูเป็นไอดอลไง
เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะ
ก็เรื่องรักครอบครัวไง พลิกแล้วไงพลิกแล้วตอนนี้พลิกแล้ว
คดีพลิกคดีพลิก เขาเป็นไอดอลไหมเบิ้ล
ผมมามีไอ้ดักโน่เป็นไอดอลครับ
อันนี้แหละ อันนี้ไม่เคยเห็น อยากให้กูพูดแล้วกัน
อัดวิดีโออยู่ก็พูดดีๆสิเขาอัดคลิปอยู่พูดดีๆเดี๋ยวหลังไมค์ค่อยว่ากันค่อยไปค่อยไปโขกเขากันหลังไมค์ดิ
เริ่มร้อนเริ่มร้อน
เออเริ่มไปแล้ว
เริ่มไปแล้ว
เขากันหลังไมค์
หลังจากนั้นนะครับเมื่อโค้ชดานโญ่เซกาและพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ต้องโคจรมานอนห้องเดียวกันนะครับพี่ตองจะแอบเมาส์โค้ชดานโญ่อย่างไรบ้างนั้นตามมาฟังกันเลยดีกว่าครับ
มีไลฟ์แบบ we can go Australia เม็ดนะ
ไปยัง ป้านอนกับใครอ่ะ
จากโน่
หลายคนสงสัยว่านอนได้ยังไงนอนได้ตอนเป็นนักเตะก็นอนด้วยกันใช่ไหมเออ
ทำไมครับเขาส่งมีคนสงสัยว่า
ว่าเออ จะนอนกับดานโญ่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยก็ตอนเป็นนักเตะก็อยู่ด้วยกัน
โอ้โห
แล้วดานโญ่เขานอนจริงไหมเขาแอบคุยโทรศัพท์อะไรไหม
นอนนอนเขานอน
อ่า
คุยเขาคุยคนเดียว ดักโน่รักเดียวใจเดียว
<laughs> จ่ายเท่าไหร่เนี่ย
ดีมากดักโน่ดีมาก
<laughs> จ่ายเท่าไหร่
จริงจริงดักโน่ เป็นคนดีดักโน่
<laughs> เป็นคนดีแล้ว
เป็นคนดีแล้ว
<laughs> เรื่องราวเมาส์ของทั้งคู่ยังไม่จบนะครับไปต่อกันดีกว่าฮะ
แต่ยิงเข้าแม่งแอบ เมื่อกี้กูเดินมาแม่งมองกูมันไอ้เหี้ยแล้วมึงยิงสองลูกกูจะรอดเหรอ
อันนี้ พ่อ พ่อกับลูกนั่งอยู่ใกล้กันแต่แชทหากัน
ช้อปปิ้งอยู่กำลังช้อปปิ้งอยู่ช้อปปิ้ง
อ๋อช้อปปิ้งรองเท้าอยู่ อ๋อจริงเหรอ
เพราะว่าหนูใส่แต่คู่นี้ไง
อ๋อ
ก็เลย
เออเออ
อยากได้
เออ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 ดีนะ
ช่วงนี้เดินทางบ่อย ก็ต้องเลยมีหลายคู่หน่อย
ดีนะดีนะ ดีจังอ่ะ
ไม่ให้ออกเอง
จะเอาตังค์มาจากไหนอ่ะ
ออกให้ก่อนแล้วก็ออกเอง
อุ้ยนี่โค้ชชิดรู้ไหม เอฟ ซี เยอะมากเลย
ใช่มีแต่คนมาเป็นรูปอ่ะ
โพสต์รูปทีคอมเมนต์ยาวเลยอ่ะ
อย่าทำอย่างนั้นเลยนานๆทีพี่
อืม สุดยอดจริงๆเลยอ่ะนี่โค้ชพีอยู่ตั้งนานไม่มีคอมเมนต์เลย
หญิงมันน้อยพี่ ผมต้องโทรตามให้มาคอมเมนต์กันอ่ะ
เอาเหรอ
งั้นงั้นจะไม่เจอใช่ครับ
นี่ถ้าเกิดโค้ชต้นขึ้นมาจะขนาดไหน
ระเบิดเฟซพี่ระเบิดเลยครับ
ระเบิดเลยใช่ไหม โอ้ทั้งผู้ปกครองสกุลสกู soccer school มาเต็มอ่ะ
เวเนเซียเวเนเซีย
ได้กี่แต้ม สิบสี่เมื่อวานสิบสี่ กี่ตัว ส่วนใหญ่ของผมเตะวันนี้
ไม่กินข้าวครับ
กินข้าวครับ
อืม
เดี๋ยวก็จะ ลงไปให้นักบอลกินก่อนอ่าเดี๋ยวเราจะ
ยูไม่ใช่นักบอลเนาะ
ไม่ใช่ครับ
อ่าเล่นได้
น่าจะคนนี้เลยเนี่ย
ตอนนี้ได้
ไซอีเชเฟ
มึงเป็นนักบอลทำไมมึงไม่ไปกินก่อนวะ
ให้น้องๆกินก่อน
อ่าอ่า
ไอบอกยูกี่ทีแล้วต้องให้น้องๆกินก่อน
มีแม่นอนกับกวินได้ไหม
ไม่ได้โอ้โหไม่ได้
นอนไม่ได้เหรอ
โอ้โหเล่นเยอะ
เล่นอะไรอ่ะ
โอ้โหเล่นกูตลอดเลยไม่ได้
โอ้มีคุยโทรศัพท์ด้วยเหรอเขามีแฟนไหม
อันนี้ไม่รู้นะมีไหมมึงอะ <laughs> ตบดิมึงอะทำไมรอให้กูตบแทนมึงอะ
เขาตอบเรื่องดานโญ่แล้วนะในคลิปก่อนอันนี้ที่พี่อัพไปว่าอยู่ห้องอยู่ทำอะไรบ้าง
เออ เออโดนแน่แล้ว
เออ
อ้าวจริงนี่
ตัดลงไปแล้วด้วย
จริงนี่เออก็ดีแล้วผมผมไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วเออเป็นคนดี
จริง <laughs>
มีรักเมีย
แต่ทำไมอยู่เงียบไปแป๊บหนึ่งนะอยู่หน้าซีด
ไม่เขา เขาไม่รู้ว่าไอ้นี่ที่ไปนั่งคุยเรื่องเราเนี่ยเออพวกเราไม่รู้เออคนมีคนเดียวก็ไม่กลัวหรอกเออสบายมึงมีกี่คนวะ
โอ้ ยูดีมาก มีคนเดียวดีแล้วต้องเป็นแบบนี้ดูยักษ์โดเป็นตัวอย่างครับ
เออ
อืม
ดีมากแล้วโน่
ดีมาก เอออันนี้อย่ามองเขาเป็นตัวอย่างนะ
รักเดียวใจเดียว อ้าวทำไมอ่ะ
มันไม่มีเมียมันฟรีสไตล์อ่ะ
บ้าหรือเปล่า
อ่า
ฟรีสไตล์บ้างมึงอ่ะ
เราต้องอยากดูแลแม่ให้ดีที่สุด
โอ้โหเหี้ย กูอยากร้องไห้เลยเนี่ย เออเป็นเด็กดีว่ะ
ไม่ใช่เราไม่ได้เกี่ยวพูดถึงเด็กดีเด็กไม่ดีแต่ว่าอยากดูแลแม่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมสุดยอดจริง
หลังจากนั้นนะครับ เราเดินทางขึ้นเครื่องกลับโดยสายการบิน Air Asia นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเวลาที่ใช้อยู่บนเครื่องเนี่ยแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะฮะ แต่หนึ่งชั่วโมงมันก็มีค่าสำหรับดานโญ่เซียก้านะครับ เจ้าตัวก็ของีบสักนิดหนึ่ง แต่พี่ตองกวินก็ไม่ยอมแล้วครับ ไม่อยากให้ดานโญ่หลับครับ
แล้วโน่ แล้วโน่ แล้วโน่
หลับจริงจังเลย
แล้วโน่
หลับไม่สนใจ
แล้วโน่แล้วโน่
ใส่หูฟังด้วยข้างหลัง
โอ้ ด่าชัดเลยนะด่าชัด พูดด้วยพูดด้วย
ก็เรียกว่าแซวเรียกว่าอำกันตลอดทางตลอดทริปกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับดานโญ่และกวินธรรมสัจจานันท์นะฮะสรุปแล้วทั้งคู่เนี่ยโกรธกันเกลียดกันหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวไปฟังท้ายคอนเทนต์นี้กันสักนิดหนึ่งเมื่อทั้งคู่พูดถึงกันและกันนะครับ
พูดถึงเราได้จากเป็นผู้เล่น ด้วยกัน แล้วก็ตอนนี้ก็มาเป็นเหมือนสตาฟโค้ชด้วยกัน รู้สึกยังไงดานโญ่
เมื่อกี้เราคุยอยู่เลยเมื่อกี้ผมบอกเขาอยู่ไหม
อ่า ว่า
ผมจำได้วันแรกที่ที่เด็กนี้มาไหม
เออ
มาแม่งเป็นเด็กดี มาเป็นเด็กที่แบบ ถือกระเป๋ามาแล้วก็แบบเดินมาเป็นเด็กที่แบบเออ
เออ
เด็กน่ารักอ่ะเออ
เอออ้าวแล้วเดี๋ยวนี้อะ
แม่งโอ้ตัวนี้แม่งไม่ไม่ละ ตอนนี้โตแล้ว ดังแล้วแม่งแอคชิบหายเลย โอ้โหไม่ฟังกูเลยแรกๆก็มากูเออพี่ครับพี่ครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะ ตั้งแต่ดังมาแล้วไม่มี
เออ
กูไม่เข้าใจน้องกูจะเปลี่ยนขนาดนี้เลย โอ้โหเมื่อกี้กูคุยอยู่เลยก่อนพี่จะมาคุยเรื่องนี้
คุยเรื่องนี้เหรอ เออ
เราบอกเขาว่าแบบชีวิตของนักบอลไม่เดินเร็วเนาะ
เออ
วันที่ที่ผมเห็นเขามาสิบแปดปีเลยเป็นเด็กเลย
อืม
เราก็ดูดิ เราเล่นบอลเราก็ตอนนี้เรามาเป็นสตาฟโค้ชก็ก็ ชีวิตเราก็ต้องระวัง
เออ ที่ด่ากันนี้แบบไม่ได้เกลียดกันรักกันนะที่เห็น
รักกันรักกันเป็นเด็ก
เห็นเออ
เฮ้ย
ดีเป็นเด็กดี
เกลียดนี่แหละ
เออไม่เกลียดไม่เกลียดเป็นเด็กดีบัดยิ่งเลี้ยงแอคนี่แหละที่ผมไม่ชอบเออตั้งแต่ดังแม่งแอคชิบหายเลย
เออ
แอคอะไร
โอ้โหทุกเรื่องเลยโอ้โหตอนนี้มีผมตอนนี้มีข้ามนี่นี่โอ้โห
อ้าว ผมแอคอะไร เอ้า เอ้าก็มีอ่ะ
ไม่ได
เอ้อ
ใครอยู่หลังตามความเร็วให้ทันใครเร็วมากลดความเร็วลงมา
เจ็ดเบาหน่อยครับอัดวิดีโอครับ
โอ้โหโอ้โห
ฝั่งนู้นเลยปะ
โอ้โห
ทำงานเฮ้ยไม่ได้มาทำคอนเทนต์
เออมึงอะเอา
โอ้โห
มึงเอาพี่เจนเลยเหรอมึงอะเห็นไหมบอกแล้วไม่ไม่ฟังไกลเลยไม่ respect ไกลเลยเนี่ย
เออจริงจริง จริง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 
อันดับพี่เจนมึงไฟยุ่งเลยเหรอโอ้โห
จริงจริง
พูดเล่นไงแซวพี่เจดเล่นเฉย
เห็นไหม
เหลาดิ มึงเหลาสามรอบดิ
พี่เจตก็ทันกัน
ๆกับตัน
ดูดิ
ก็เล่น
ไงกับตัน
ใช่กัปตันใช่เล่นตันกันอยู่
นั่นก็เล่นทันกันอ่า อ่า
ดูดิพี่เชษฐ์ระดับทีมชาติแม่งกวินไม่โอ้โหแม่งใส่พี่เชษฐ์กูจะรอดหรอกูจะรอดหรอ
คุณจะรอดเหรอ ดูก็ทำเขาเหมือนมาทำโค้ชแป๊บเดียวผมงอกอะ
อืมตอนนี้แบบอืม
ทำไมต้องเครียดกัน
แล้วก็ผมถามเมื่อกี้ว่าเออปาล์มแบบดูดีขึ้น ไม่ให้เครดิตครูเลยเหรอเอาครูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
แซวเล่นเฉย แซวเล่นเฉย เนี่ยอยู่มาออกกล้องไง ไอ้พูดเล่นเฉย
ได้แล้วได้เออเนี่ย เออ
และนี่ก็คือเรื่องราวช็อต Behind the Scene ที่เมืองทองทีวีเก็บมาฝากนะครับ เป็นความน่ารักของทั้งคู่นะฮะ สนิทกันตั้งแต่เป็นผู้เล่น ปัจจุบันนี้เป็นสตาฟเป็นทีมงานก็ยังคงอยู่ด้วยกันนะฮะแหมยังรวมถึงพี่เจตอีกคนหนึ่งด้วยนะครับ ก็หวังว่าแฟนคลับเมืองทองจะชื่นชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเมืองทองทีวีด้วยนะครับ
วันนี้